สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลาภครับ
ค่ะ เอื้องและพูนลาภนะคะ กับรายการ sabaijai555 ค่ะ วันนี้เรื่องราวดีๆนะคะ กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะชวนคิดค่ะ ว่าเราทุกวันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เราใช้ชีวิตหรือเราแค่มีชีวิต
อืม เรามาลองดูกันเนาะ
คำสองคำนี้ต่างกันค่ะ เดี๋ยวมาเรียนรู้กันและเข้าใจไปด้วยกันเลยนะคะ เราก็จะลองพูดคุยแล้วก็ถกกันดูคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ฟังแล้วมีความเห็นอย่างไรก็ติดตามนะคะ หรือว่าส่งคอมเมนต์มาได้นะคะ ทางช่องทางของเรานั่นก็คือช่องถ้าเป็น Facebook นะคะ ก็เป็นช่องสบายใจสายใยค่ะ เป็นภาษาไทยนะคะ หรือบ้านสวนสายใยภาษาอังกฤษค่ะ BANSUANSAIYAI ค่ะ
YouTube Line TikTok และ Podcast ครับสบายใจ555ในชื่อนี้ยังเป็นรายการวิทยุด้วยนะครับ FM 105 วันเสาร์ สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มครับ
ก็ติดตามฟังเราติดตามชมเราได้นะคะ
ก็
แล้วก็เรื่องราวไหนที่ถูกใจเรื่องราวไหนอยากให้นำเสนอนะคะ หรือให้ไปหาข้อมูลมาให้หน่อยใช้ได้เลยนะคะ ส่งคอมเมนต์มาค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ เอาแหละวันนี้เรื่องราวของ การใช้ชีวิตกับมีชีวิตมันต่างกันอย่างไร เราไม่เถียงเนาะเรายังมีลมหายใจ
อืม
นี่แหละคือมีชีวิตนั่นเอง ลมหายใจยังหายใจอยู่ก็คือยังไม่ตายถูกไหมมันก็คือมีชีวิตแต่ถามว่าการมีชีวิตมันไม่ใช่แค่หายใจ เพราะนั่นมันเป็นออโต้ของมนุษย์อยู่แล้วร่างกายมันต้องหายใจถ้ามันยังมีชีวิตมันเป็นออโต้แต่เมื่อไหร่ที่มันตายคือหยุดหายใจ ไม่มีใครเถียงตรงนี้แต่การมีชีวิตน่ะถ้าเราทำอยู่แค่นั้นน่ะ ลองคิดดูสิคะชีวิตเราเกิดมาหลายคนใช้ บอกว่ามีชีวิตใช้ชีวิตแต่ถามว่าได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้มีชีวิตแบบนี้ไปวันๆอย่างเช่น เอาชีวิตคนกรุงเทพก่อนเนาะ <laughs> ตื่นมาตีห้า ตีห้าครึ่งออกจากบ้านกินข้าวในรถ ไปถึงที่ทำงาน2 โมง รถติด ทำงานงกงกงก ตกเย็น5 โมงออกจากที่ทำงาน กินข้าวในรถเพราะรถติด <laughs> มาถึงบ้าน2 ทุ่มอาบน้ำนอน ตีห้าตื่นอีกแล้ว เวียนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือการมีชีวิตอยู่นะ แต่มันไม่มีอะไรเลยที่เราเรียกว่า ใช้ชีวิตให้มันมีความสุข ชีวิตนั้นมีคุณค่า ชีวิตได้ท้าทาย
เหมือนมีชีวิตผ่านไปวันๆเลยขอเติมคำว่ามีชีวิตแล้วก็ผ่านไปวันๆนะมันไม่มีอะไรมันซ้ำๆเดิมๆไม่มีความตื่นเต้นไม่มีอะไรไม่รู้นะถ้าผมรู้สึกว่าชีวิตผมมีค่าขึ้นอ่ะ
อืม
เมื่อผมได้ ทำอะไรที่ท้าทาย
อืม
ทำอะไรที่ตื่นเต้นได้ไปดำน้ำกลางอ่าวไทยได้ไป ขึ้นภูเขาอะไรยากๆเนี่ยบางทีมันทำให้เฮ้ยชีวิตมันดูสนุกสนานอ่ะ
อืม อืม
มัน ไม่ผ่านไปวันๆสำหรับผมในนิยามของผมนะตรงนี้
อืม
ฉะนั้น การมีชีวิตผ่านไปวันๆ ผมไม่ค่อยโอเคเพราะว่า ทุกๆวันเนี่ยต่อให้ผมต้อง มีชีวิตอย่างนั้นนะผมก็จะหาเรื่องสนุกๆมาทำ
การใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ต่างกันกับที่เรามีชีวิตไปวันๆนั่นเองเพราะว่าการที่เราได้ใช้ชีวิตคือการเราได้เรียนรู้เราได้เติบโต ทั้งตัวเราเองนะคะความคิดเติบโต เติบโตทางด้านในจิตวิญญาณเราก็เติบโตด้วย รวมถึงสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย สังเกตว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตแล้วมันทำอะไรบางอย่าง ที่มันทำแล้วมันสร้างความสุขใจได้ มันก็เติมพลังเราได้
อืม
นะคะอันนี้คือการใช้ชีวิตไม่ใช่อยู่ไปวันๆแล้ว ชีวิตหนึ่งชีวิตที่เกิดมามันมีค่าเท่ากันหมดทุกคน เวลาอาจจะไม่เท่ากันแต่ทุกชีวิตมีคุณค่าเท่ากันหมดอยู่ที่เราจะเลือก ที่จะ อยู่ไปวันๆหรือทำประโยชน์ เพื่อตนเองเพื่อคนใกล้ตัวเพื่อชุมชนเพื่อสังคมได้หมดเลย อยู่ที่เราจะเลือก ค่ะ อันนี้คือการใช้ชีวิตใช้ชีวิตอย่างมีสตินั่นเองเลือก ให้เวลาที่เราเหลืออยู่เวลาที่เราต้องใช้ที่เดินไปกับเขาเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างหรือทำอะไรให้มันมีคุณค่ากับตนเอง และกับผู้อื่นอันนี้คือการใช้ชีวิต
มันมีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งเนาะ
อืม
บางทีเราต้องทำงานหนัก
อืม
บางทีเราต้องต่อสู้ต้องเดินไปที่ทำงาน
อืม ค่ะ
เป็นเวลา หลายชั่วโมง
อืม
มีรุ่นพี่ผมแล้วไป ทำงานที่ต่างจังหวัด เชื่อไหมครับว่าต้องขี่จักรยาน ไปที่ทำงาน10 กิโลทุกวันเลย
อืม
แต่พี่ชายคนนี้ก็ยังมีความสุข สนุกกับชีวิตสนุกกับการทำงาน เพราะว่า คำว่าใช้ชีวิตนั่นเอง นะครับการใช้ชีวิตเนี่ย ผมดูซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งผมชอบมากแล้วมันตรงกับ concept ตรงเนี้ยมันตอบคำถามได้เลย
อืม
นะครับ พระเอกเขา ต้อง ก็เรียกว่าอยู่ในครอบครัว ที่สมบูรณ์แบบเลย มีคนดูแลอาหารการกินมีรถเป็นคนรวย
อืม
อยู่ไปวันๆไม่มีใครขัดใจอยากได้อะไรก็ได้
ค่ะ
เขาไม่อยากจะอยู่อย่างนี้ เขาบอกเขาขอไปกินมาม่า เขาขอไปทำงานที่มันลำบากเขาขอมีเวลาที่ได้ใช้ชีวิตแบบคนทั่วๆไปบ้างมีความท้าทายบ้าง ไม่ต้องสมบูรณ์แบบแบบเขา โอ้ผมฟังแล้วเฮ้ยใช่เลยเนี่ยนั่นแสดงว่าลุงลาบกับป้าเอื้องเนี่ย <laughs> กำลังใช้ชีวิตอยู่เพราะว่าเนาะบางครั้งเราไปทำงานจิตอาสามันเหนื่อยมันยากนะ
ค่ะ
นั่นแหละนั่นก็คือการได้ใช้ชีวิตนะบางครั้งเราต้องกินมาม่าบ้างบางมื้อมันก็สนุกสนานกันอยู่ตรงนี้นะผมว่าตรงเนี้ยสำคัญมากจริงๆการได้ใช้ชีวิตมันอยู่ที่หัวใจตรงนี้นี่เองครับ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะชวนค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมลองกลับมาใช้ชีวิตนะถ้าชีวิตเรายังหายใจอยู่เนี่ยค่ะเราลองเติมคุณค่าเข้าไปในชีวิตของเรา เราลองทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะคะ มีคุณค่าให้กับตนเองมีคุณค่าให้กับคนอื่นบ้าง เราจะรู้สึกเลยว่าชีวิตนี้มันไม่เสียชาติเกิดจริงๆนะ โดยเฉพาะอยากจะชวนค่ะลองใช้ชีวิตกับงานจิตอาสานะคะมันจะช่วยเติมพลังได้ดีจริงๆมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นตัวเราเองด้วยได้ฝึกฝนตัวเราเองรวมถึงได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่นอกกรอบบ้าง อยู่เขาเรียกว่าออกจากคอมฟอร์ z โซนตัวเองที่มีชีวิตดำเนินอยู่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เราอาจจะ ใช้ชีวิตกับงานจิตอาสามันก็จะทำให้เราเติมคุณค่าชีวิตเรามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
แล้วก็ ถ้าเสริมตรงนี้นะงานจิตอาสาเนี่ยน้องคนหนึ่งผมเคยเล่าไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ขอพูดอีกสักครั้งหนึ่งที่เขาเลือกที่จะเข้าไปเขาเรียกว่าฉีดพ่น นะครับน้ำยาฆ่าเชื้อโรคในยุคโควิดเข้ามาในเมืองไทยครั้งแรก
อืม
ตอนนั้นทุกคนกลัวนะครับใครติดโควิดนั่นก็คือตาย นะครับแต่น้องคนนี้เลือกที่จะทำอย่างนั้นผมถามเขาว่า
ค่ะ
เขามีความสุขไหมแล้วเขาทำเพื่ออะไรแล้วได้บอกกับพ่อแม่แล้วเหรอเขาบอกเขาได้บอกกับพ่อแม่แล้วพ่อแม่ก็อนุญาตให้เขามาทำตรงนี้ด้วยเพราะพ่อแม่เขามองว่า ลูกชายได้ใช้ชีวิตเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
อืม
โอ้โหผมฟังแล้วบอกมันตรงกับหัวข้อนี้เลยอ่ะ
อืม
ถึงแม้เขา จะต้องจากไปนะในการใช้ชีวิตครั้งนั้นน่ะแต่มันคุ้มค่า
อืม
แล้วมันก็เป็นคุณประโยชน์ นะตรงนี้และเชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้ เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย
อืม
เขาก็ยังสามารถอยู่ได้สามารถทำงานอาสา ที่เสี่ยงอันตรายยากกว่านี้ก็ได้และทำให้หัวใจเขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นด้วย นะครับว่า ความกลัว ความตายไม่ได้สามารถบดบังจิตอาสาของเขาได้เลยโอ้โหการใช้ชีวิตเนี่ยครับสำคัญมากๆฉะนั้นคำว่าใช้ชีวิตผมคู่กับความยากลำบาก มันต้องไปคู่กันและชีวิตมันจะมีคุณค่าครับ ครับผม
ค่ะสีสันของชีวิตก็คือการใช้ชีวิต ทำอะไรที่แปลกใหม่ ทำอะไรที่ท้าทายทำอะไรที่เป็นประโยชน์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะพบกับดร.ป๊อปค่ะป๊อปอัปเกรดค่ะ
โอ้อันนี้เสริมอีกครับผู้ชายคนนี้ได้ใช้ชีวิตแบบสมบูรณ์แบบจริงๆครับเชิญครับ
ค่ะ เป็นประโยชน์กับตนเองและกับคนหมู่มาก ต้องตบมือดังๆให้กับดร.ป๊อปค่ะไปพบกับท่านเลยค่ะ
ครับ
Pop up break.
เคยเป็นกันไหมครับ บางครั้งเราทำอะไรไปแล้ว เพียงแค่แป๊บเดียวเราก็จำไม่ได้ละ วันนี้เราจะมาบริหารความจำด้วยวิธีการจัดเสื้อผ้ากันครับ ป้าเกสเคยหลงลืมไหมครับ
ประจำค่ะ นอนดูทีวีอยู่ในห้องนะคะ เกิดหิวน้ำค่ะ ก็ไปที่ตู้เย็นค่ะ ก็ถือรีโมทไปด้วยค่ะ พอไปได้น้ำค่ะก็เอารีโมทนะใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วนี่จะกลับมาเปลี่ยนช่องหาอะไรก็หาไม่เจอ
และรีโมทก็ยังอยู่ในตู้เย็น
ค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองฝึกความจำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนับเสื้อผ้าที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ เริ่มนับได้ครับ
1 2 3 4 5 6 7
8 9 10 11 12 13
14ค่ะ
มี 14 ตัวนะครับผมตอนที่เรานับเสื้อนะครับ
ค่ะ
มันต่างจากที่ตอนที่เราไม่นับเสื้อยังไงครับ
ตอนนับเนี่ยเราก็ได้ทราบจำนวนแล้วก็ได้รู้ว่าเสื้อมีกี่ตัวกางเกงมีกี่ตัว
ขณะเรานับไปเราก็มีความจำเรื่องของเสื้อกางเกงอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับว่าเวลาที่เรานับเนี่ยสมองได้ทำงาน ส่วนถ้าเวลาที่เราไม่ได้นับเลย มันก็ผ่านไป กิจกรรมที่เรามาฝึกในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ชาวญี่ปุ่นใช้ฝึกความจำคือการจัดเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบครับ ในขั้นตอนที่ 1 เราจะให้ผู้สูงอายุนับจำนวนเสื้อผ้า การนับจำนวนเสื้อผ้า เป็นการฝึกสมองด้านซ้าย เป็นการนับตัวเลขที่ทำให้มีลำดับขั้นตอน มีเหตุมีผลมากขึ้นครับ การนับตัวเลขนะครับ เปรียบเสมือนที่คุณผู้ชมใช้เครื่องคิดเลข คิดเลข แล้วก็ใช้เล่นเกมในมือถือที่เป็นเกมเกี่ยวกับตัวเลข ความจำก็จะแม่นยำขึ้นครับ มาถึงขั้นตอนที่ 2 ครับ
ค่ะ
ป้าเกสถนัดมือไหนครับ
ถนัดมือขวาค่ะ
ถนัดมือขวา กิจกรรมนี้เราจะใช้มือข้างซ้ายเป็นมือข้างไม่ถนัด เราจะเอามือซ้ายเนี่ยนะครับ หยิบจับโทนสีชุดใกล้ๆเคียงกัน
ค่ะ
แล้วก็มาพับ
ชมพูกับชมพูค่ะ
แล้วก็เอาสองมือมาพับด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ได้หนึ่งชุดแล้วครับต่อไปสีอะไรดีครับ
ได้ค่ะได้แล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้กันนี้ค่ะสีขาวค่ะ
สีขาวนะครับผม การพับผ้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สมองสองซี่กับมือสองมือเนี่ยมันทำงานประสานกันครับคุณป้า
อ๋อค่ะ
ครับ ชุดที่3ครับสีส้ม
สีส้มกับนี่นะกันนี่นะกัน
โทนสี กับสีเขียวใช่ไหมครับ
ค่ะ บางทีก็เอาสีที่ตัดกันบ้างนะคะ
เอาสีตัดกันนะครับเนาะคุณป้าได้ประโยชน์อะไรจากการพับผ้าแบบนี้บ้างครับ
ค่ะ เราต้องดูว่ามันเรียบไหมมันเข้าชุดกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงไหนเป็นปกตรงไหนเป็นคอเป็นแขนนะคะ
เรียบร้อยครับแล้วคุณป้าครับรู้สึกแตกต่างกันไหมครับระหว่างที่เราจะต้องแบบใช้มือข้างไม่ถนัดกับมือข้างถนัดเนี่ยมันต่างกันไหมครับ
แตกต่างกันมากค่ะเพราะว่าป้าเคยชินมือขวาค่ะพอใช้มือซ้ายอย่างเดียวเนี่ยมันจะเผลอ <laughs> จะเอามือขวาไปหยิบด้วยค่ะ
มันเป็นการฝึกอะไรเราไหมครับ
สมาธิมั้งคะ
ขั้นตอนต่อมาคือใช้มือซ้ายจับเสื้อผ้าตามโทนสีซึ่งจะเชื่อมโยงกับสมองซีกขวาที่เกี่ยวข้องกับการจำภาพสีและการเคลื่อนไหวที่มีการใช้ศิลปะเกี่ยวข้องหากเราหยิบเสื้อผ้าด้วยมือขวาซึ่งเป็นมือข้างที่เราถนัดก็จะคุ้นชินทำให้สมองไม่ได้มีการฝึกอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องความจำจากนั้นเราจะใช้มือสองข้างเพื่อมาพับผ้าให้เรียบร้อยการพับผ้านี้จะเป็นการฝึกสมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวาไปพร้อมๆกันซีกขวาคือการจำจากสีจากภาพและซีกซ้ายเราก็จะมาดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยตั้งแต่มุมเสื้อผ้าคอปกเป็นการทำให้คิดมีเหตุมีผลมากขึ้นความจำทั้งสองส่วนก็จะทำงานไปพร้อมกันครับ ขั้นตอนที่3ครับป้าเกสเราจะมาออกแบบชุดไปงานกันป้าเกสลองดูนะครับว่าชุดไหนไปงานไหนบ้าง
ค่ะ ขาวบริสุทธิ์นี่น่าจะเป็นถือศีลนะคะ
ถือศีลนะครับวันพระ
ค่ะ ชุดนอนหรืออาจจะอยู่บ้านอันนี้นะคะเสื้อลายสก๊อตนะคะเหมาะกับการไปเที่ยวชุดนี้ก็จะไปตลาดหรือเดินเล่นอันนี้นะคะเป็นชุดกระโปรงนะคะอาจจะไปในงานทางการ
ชุดนอนครับ สุดท้ายละครับชุดนี้
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นชุดออกกำลังกายค่ะเพราะมันเป็นเสื้อยืดกางเกงยืด
ขั้นตอนสุดท้ายครับป้าเกรซเราจะนำไปวางไว้ในกล่องเสื้อผ้าเราจะเรียงตามวันนะครับชั้นแรกวันจันทร์ชั้นที่2วันอังคารวันพุธ ชั้นที่3วันพฤหัสศุกร์และเสาร์อาทิตย์เป็นชั้นสุดท้าย
ชุดลำลองนะคะ
ใส่
ใส่วันจันทร์ก็ได้ค่ะ
วันจันทร์นะครับลิ้นชักแรกนะครับชั้นที่2เป็นวันอะไรครับ
อังคารกับพุธน่าจะเป็นสีชมพูกับถือศีลด้วย
วันพฤหัสชุดไหนดีครับ
พฤหัสกับศุกร์อันนี้แล้วกันค่ะเป็นโทนสีเดียวกันค่ะ
พฤหัส วันเสาร์เอาชุดไหนดีครับ
เสาร์กับอาทิตย์เลยค่ะ
เสาร์กับอาทิตย์นะครับผมเรียบร้อยครบ7วันเลยครับคุณป้าเกสครับวันนี้
ค่ะ
ทำกิจกรรมแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
ทำให้ป้าเนี่ยมีสมาธิแล้วเวลาจะหยิบใช้อะไรอ่ะก็ง่ายอะค่ะเพราะเราได้เตรียมชุดไว้แล้วว่าวันจันทร์เราจะใส่กางเกงนี้สีนี้อะไรเงี้ยนะคะซึ่งเมื่อก่อนนั้นนะป้าก็พับสเปะสปะเลยค่ะเจอตรงไหนก็ใส่ใส่ใส่เวลาจะมาหยิบใช้อีกทีนึงเฮ้ยเสื้อตัวนี้มันจะไปใส่กับอะไรเนี่ย
ครับ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการจัดเสื้อผ้าตามงานและตามวัน ซึ่งจะเป็นการฝึกสมองซีกขวา เป็นการออกแบบเพื่อใส่ชุดตามโอกาสที่เหมาะสม และเป็นการฝึกสมองซีกซ้าย ซึ่งใช้เหตุผลตามวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ การฝึกทั้งสองส่วนทำให้สมองซีกซ้ายและขวา ฝึกความจำได้ดีเยี่ยมครับ เราควรฝึกบริหารความจำสัก 3 วันต่อ 1 ครั้ง ฝึกแบบนี้ไปสัก 5 สัปดาห์ แล้วลองสังเกตดูว่าความจำเราดีขึ้นไหม วิธีการทดสอบง่ายๆ คือการทอดท่องหนังสือ และลองปิดหนังสือดู นึกทบทวนดูว่าเราจำอะไรได้บ้าง ลองฝึกดูนะครับ และจะพบว่าเราจะหลงลืมน้อยลงครับ
ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเรื่องราวดีๆค่ะ เลือกหรือยังคะว่าจะใช้ชีวิตหรือจะมีชีวิต <laughs> ถ้าเลือกแล้วนะคะเดินหน้าต่อเลยค่ะอย่างไรก็ขอให้ มีชีวิต อย่างวิธีการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าค่ะวันนี้เราไปก่อนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ